อันนี้เอาอาหารเม็ดให้กินไม่กินนะ ตอนนี้คือเบื่อเบื่ออาหารเม็ดนะ เอา ผลไม้ให้กินก็ไม่กินนะ แต่ว่าตอนเช้าเอาข้าวกินนะครับ คือน้อง น้องกินข้าวนะครับแต่ว่า อย่างอื่นนี่ก็เริ่มเบื่อกินแล้วไม่อยากไม่ชอบกินแล้วนะตอนนี้ เมื่อเช้าเอาข้าวกินนะ กินน้องกินข้าวนะครับแต่ว่า เป็นอย่างอื่นนี่ ไม่กินนะ เป็นกล้วยนะผมเอากล้วยให้กินไม่กินนะ กล้วยนี่ไม่กินเลยนะไม่รู้เป็นอะไรนะ ถ้ากินกล้วยนี่ดีเลยนะเพราะว่า หาง่ายนะ แล้วก็อยู่ท้องนะ แต่ว่าสองตัวนี้ไม่กินกล้วยนะ กล้วยไม่กินแต่ว่ากินข้าวนะเป็นข้าวสวยนะ แต่ว่า ตอนสุกๆนะ น้องกินกินข้าวนะแต่ว่ากล้วยไม่กิน ข้าวนี่ลองเอาให้กินหลายรอบแล้วนะตอนแรกนึกว่าไม่กินนะแต่ว่าข้าวนี่กินนะ ตอนนี้คืออาหารเม็ดกับผลไม้เบื่อนะไม่กินนะ ตอนนี้กำลัง สั่ง เป็นชีสนะครับนมแพะหรือว่า เป็นพวกขนมนะที่ให้กระรอกให้ พวกสัตว์พันธุ์แคะนะพันธุ์แพะนะได้กินนะ ก็กำลังสั่งมาอยู่นะครับ ของน่าจะถึงภายในวันสองวันนี้นะเพราะว่า มันเป็นอาหาร ของกระรอก กระแตพวกนี้นะครับสัตว์เล็กๆเป็นขนมนะเป็น พวกชีสแล้วก็เป็นนมแพะแบบว่า เป็นเม็ดนะครับเป็นรูปดาวรูปอะไรนะ พรุ่งนี้ก็จะเอาข้าวให้กินนะสำหรับสองตัวนี้นะ จะข้าวให้น้องกิน น้องกินข้าวนะครับ น้องชอบกินข้าวนะเมื่อเช้าเอาข้าวให้กินเยอะอยู่นะ แล้วก็เอา มันนะผมเอามันต้มให้น้องนะ เป็นมัน ให้หลายวันก็ไม่กินนะเบื่อนะ ตัวนี้จะกัดแรงหน่อยนะครับ ข้าวนี่ก็อยู่ท้องนะ ก็ เอาข้าวให้กระรอกกินได้นะครับแต่ไม่รู้ว่าบางตัวจะกินไหมนะ นะบางตัวอาจจะไม่กินนะบางตัวอาจจะกินกล้วยนะแต่ของผมนี่ไม่กินนะ สองตัวนี่ไม่กินกล้วยเลยนะ ไม่ชอบกินตั้งแต่ ตอนเล็กๆแล้วนะ ตัวนี้คึกคึกมากไม่รู้เป็นไรเนี่ย คึกมากเลยเห็นไหม มีโชคมีโชค ฟันฟันเหลืองเลยนะ รู้สึกว่าลูกวอลนัทจะมีอยู่เหลือลูกหนึ่งนะยังไม่ได้สั่งนะเดี๋ยวจะเอาให้น้องก่อนนะ เอาให้น้องน้องยักษ์แค่กินก่อนนะกัดกินก่อนนะ น่าจะมัน น่าจะหมั่นเคี้ยวด้วยนะ เหลือลูกวอลนัทอยู่ลูกหนึ่ง ชอบแคะเล่นนะ ชอบแคะเล่นนะ